สวัสดีจ้า มื้อนี้มากินข้าวเช้า ข้าวรวมกันกับรูซี่เด้อจ้าเด้อ จักสิเอาคลิปหยังลง กินน้ำเขียวเด้อค่ะ แนวกินก็มาแต่เฮือนบุญส่วนมากค่ะ เพราะว่าซอย อันลาบแดงๆ ก็มาแต่งาน ปลาลูซี่กินดอกค่ะ รูซี่บ่กินของดิบค่ะ ห่อไว้ก่อน เดี๋ยว ห่อไว้ ปลา อันนี้สิแม่นอบปลาล่ะค่ะ นี่เนื้อหมู ทอดหมู แจ่ว กินเด้ หอม ทันมี มื้อนี้บ่ทันมีลง นี่ค่ะ ยำกินบ่ได้ ซิมอยู่มันแซ่บ น้ำเส้น น้ำจีน ขอหน่อยรูซี่ น่าฮัก น่าฮักเด้ พ่อปอยเพิ่นเฮ็ดให้ อุ้ย ฮอดพ่อปอย นี่ เดี๋ยวกินน้ำแดงเข้ากันนะ โอ้ น้ำเขียวไหนก็ยังว่าน้ำแดงอยู่ โอ้ย มันตั๋วตาเห็นเนาะข่อยเนาะ <laughs> น้ำเขียวยังว่าน้ำแดงอยู่ ขี้ตั๋วเพิ่นก็เป็นเนาะ โทรศัพท์รูซี่จักเป็นอีหยังบุ ขัดๆ ข้องๆ ข้อมูลลบข้อมูล ซุมลบข้อมูลหลายแหม ลบออกก็ยังเข้ามาหลายแหม งึดฮ้าย จะไปกดรับมั่วซี้มั่วซ่าคือรูซี่เด้อจ้าเด้อ อัน โอ้ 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 เอ้า โอ้ย บ่ได้เอาน้ำแหม รดไปแล้วรดน้ำ รดน้ำไปแล้ว ทำไมลืมควักรดน้ำ น้ำหมดแล้ว แต่ก่อนรูซี่กินแต่น้ำกรอง บัดทีนี้ใส่กรองบ่ได้เปลี่ยน ก็เลยได้กินน้ำถัง ถังละ 12 บาทจ้า เบิ่งดูกล้วยแฟนรูซี่ตนา สิได้โบรมวางขายหน้าบ้าน หวีละ 5 บาท 10 บาท พอเพิ่นได้กิน พอเพิ่น พอได้นำเพิ่นแม่นบ่ บ่ต้องขายแพงดอกค่ะ เอาหวีละ 10 บาทก็ได้ หวีส่ำนี้ก็ ถ้าหวีใหญ่แหน่ก็ เนาะ เอาค่าบ่มแหน่เนาะว่าติ 10 บาทได้ก็พอกระเทิน โอ้ แม่ถุงเงิน อยู่ไสก็มีแต่ถุงเงิน นี่หวีส่ำนี้เห็นบ่ เอาหวีละ 10 บาท หวีใหญ่อีหลีก็จั่ง 15 บ่เอาฮอด 20 ดอก พอให้เพิ่นได้กิน ให้เพิ่นได้ทาน เดี๋ยว ฟันแล้วก็อัดใส่ถังน้ำแข็งไว้ มันบ่มีน้ำแข็งเลยค่ะ เอาบ่มในถังน้ำแข็ง ถังเก่าน้ำแข็ง ถังเก่าถังใส่น้ำแข็ง แต่ว่าบ่มีน้ำแข็ง มันจะอบอ้าว มันจั่งสุกเร็ว อันสุกคาเครือก็มีดูค่ะ อุ้ย หน่วยใหญ่เป็นตาเฮ็ดต้มกล้วยแซ่บแท้ รูซี่มักกินต้มกล้วยเด้ เอ้า โอ้ มื้อนั้นกล้วยบวชชีว่าอยู่ กล้วยบวชชี โอ้ มื้อเข้าวัดเนาะ ไปโรงทาน สมบูรณ์สุข เพิ่นให้กล้วยบวชชีมาแล้วว่าอยู่ เลยคิดอยากกินกล้วยบวชชีนี่ สุกแล้วสิเฮ็ดกล้วยบวชชี เนาะ หน่วยใหญ่นะคะ กินน้ำเขียวอีกก่อน โอ้ย ผู้ใดสิว่าเจ้าดี <laughs> สดจักบาทกันเด้อ ถ่ากันแป๊บหนึ่ง นี่ เสร็จแล้ว บักเขือเครือ ถูกใจรูซี่แฮง รูซี่มักบักเขือเครือ กินบักเขือเครือเยอะๆ ผิวดี เนี่ยผิวแบบนี้ อุ้ย ผิวดีแต่นาย กินบักเขือเครือ <laughs> ฟ้าวกิน สิได้ไปส่งของ ส่งยาสีแข้ว ช่องพี่เปิ้ลนะคะ เพิ่นอยากได้ยาสีฟัน บีเฮิร์บ ว่าซั่น บีซอยพะนะ บีซอยมันก็ปุ๋ยเนาะ <laughs> ยาสีฟันบีเฮิร์บนะ ไม่ใช่บีซอย ขอบคุณช่องพี่เปิ้ลมากนะคะ ลูซี่กดติดตาม ก็กดตามในคอมเมนต์เพิ่นน่ะค่ะ ลูซี่หัดเล่นยูทูบใหม่ อันใดบ่รู้ก็บอกสอนลูซี่โลดค่ะ ลูซี่สิฟังแล้วก็สิจำไว้ค่ะ อันผู้ใดอยากให้ลูซี่ติดตาม ก็กดติดตามลูซี่โลดค่ะเด้อ แต่ว่าบอกไว้เลย ไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ช่องลูซี่บ่แม่นช่องที่มีสาระเด้อค่ะ ส่วนมากจะไร้สาระ <laughs> ส่วนมากจะไร้สาระนะคะ <laughs> อันสาระนี่น้อยอีหลี ถ้าไผบ่มีสาระคือลูซี่ก็ติดตามลูซี่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่าลูซี่เป็นคนคิดบวกแหม ร่าเริง ร่าเริงตลอดจนคือบ้าๆ บอๆ <laughs> บ้าๆบอๆจนบ่มีไผคบพู้นล่ะ รุ่นนั่นล่ะจ้า เพราะว่าวงเล็บบ่มีเวลา มีแต่เวียก เวียกคือออกคือเงิน คือเงินนี่ เวียกคือออกคือเงินนี่ อู้ย คือออกว่าซั่น <laughs> เต็มหน้าเต็มตาอยู่เวียก เวียกทั้งหมดก็คือเงินเรานี่ล่ะจ้าเนาะ เงินในวันข้างหน้า แม่นบ่ แม่นคือรูซี่ว่าบ่ เงินในวันข้างหน้านะคะ เวียกวันนี้คือเงินในวันข้างหน้า แม่นบ่ แม่นล่ะเนาะ ไปเอาหญ้ามัน วันข้างหน้ามันก็สิมีรายได้ มันก็สิได้ขายแหม ไปดำนาก็วันข้างหน้ามันก็สิได้ดำได้ขายแหม ได้กินแหม แม่นบ่ ชิมกัน ถ้าเบิ่งแล้วเขาคลิปมันสะดุดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ สงสัยเน็ตรูซี่มันเติมน้อยให้บุ เดือนละ200จั่งใด น้อยจั่งใดนี่ตั้ง200เดี๋ยวสิให้500โอ๊ยบ่ไหวดอก เงินเดือนก็ส่ำนี้สิให้เติมเน็ตเดือนละ500หูหลูบพอดี <laughs> เอา200ส่ำนี้ล่ะ พอได้ซื้อกิน ซื้อยาซื้อทานแหน่ เติมเน็ตเบิดหลายก็บ่ไหว เงินเดือนก็แฮ่งหลายอยู่จ้า ตัดออกตั้งหลายโตศูนย์นั่นน่ะ <laughs> เผ็ดจวดจ๊าดจวดจ๊าด บอกลูกสาวหล่าเพิ่นมากินขนมเส้น บอกว่ามากินเอาโลดเด้อ คร้านแบ่ง บอกจั่งซี้ล่ะ น้ำขนมเส้นก็มีอยู่ในครัว อันนี้เผื่อบ่มักน้ำขนมเส้น แกงเขียวหวานใส่เลย บ่มีไผว่าเราดอก เราอยากใส่เอง ความพอใจของเรา อืม เห็ด ฉันก็ทำบำทำกาบแท้ ทำบุญ ทำบาปทำกา ทำบาปทำกาบ ทำบาป ฉันก็ทำบาปแท้เนาะ เอาเห็ดหูหนูมากิน <laughs> เอา ขอโทษจ้ะเห็ดหูหนู ขอโทษเห็ดหูหนูนะคะ ทำบาปทำกาบอะเนาะ เห็ดหูหนูมากิน เห็ดหูหนูมากิน กินเจ้า ข้อยก็บาป เอิงเอิงเอยขอสามช่าได้บ่อ้าย <laughs> เห็นรถสิบล้อแล่นมาขอสามช่าได้บ่อ้าย <laughs> เขาบ่สิว่า เจ้าบ่เบิ่งหน้าติยาย เจ้าเฒ่าแล้วเจ้า สิมาขอสามช่าจั่งใดยายติ ฮ้วย เด็กน้อยยังขอได้เนาะ บ่ติ <laughs> มื้อวานไล่เด็กน้อยเบิดมื้อ เด็กน้อยมาขอสามช่าข้างทางดู บ้านรูซี่อยู่ติดถนนใหญ่ อันบ้านงานก็อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะค่ะ อยู่ใกล้ๆ บ้านรูซี่ล่ะ เด็กน้อยขอสามช่า เต็มหนทางอยู่ รูซี่ก็จัดการไล่เด็กน้อยเข้าไปเลย บักหล้า ไปเลย บ่ต้องมาขอสามช่า ขอหยังสามช่านี่ ว่าจั่งซี้แล้ว ฮู้บ่รถหลาย ค่าแล่นมาใกล้ๆ รถนั่น เขาดูดเอาเข้าไปล้อรถเฮ็ดจั่งใดลูก สิได้ใหญ่บ่ล่ะลูก ว่าจั่งซี้ล่ะ ไล่เด็กน้อย ไล่แต่เด็กน้อยเด้มื้อวานนี่ โอ๊ย รูซี่จะมันบ่ใจดีแท้ บ่แม่นหยังดอก รูซี่ย้านเขาบ่ได้ใหญ่ ย้านเขาบ่ได้ขยายพันธุ์เขา <laughs> โอ้ย อันมาอยู่ข้างรถสิบล้อรถพ่วงอะแหม ขอสามช่าแหม บัดทีนี้ก็เลยไล่เข้าไป ก็เลยเข้าไปอยู่ในฮั้วศูนย์ สองคนก็เลยขึ้นฮั้วศูนย์ ก็เลยไล่เข้าไป เออ อยู่ทางในฮั้วศูนย์นั่นล่ะลูก แต่ก็ระวังอันแหลมๆ เสียบอีกเด้อเนาะ อันห่วงจะขอสามช่าคักหลายก็เลย บ่มีคลิปลง ส่ำนี้เด้อค่ะ โทรศัพท์รูซี่ก็สะดุดให้ ขอให้ทุกคนนะคะ รวยๆ หมานๆ มีกิน มีใช้ มีทาน หมานๆ หลายๆ คือรูซี่กินมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เหลือกิน ก็เอาไว้ผู้อื่น บ่แม่นเยี่ยนเด้ เอาจ่งไว้ต่างหาก บ่แม่นเยี่ยน เฮาก็ได้บุญค่ะ มื้อเช้านี้ก็เฮ็ดบุญ แล้วก็หมู่อีกหนึ่งบ่มีแนวกิน ก็เอาชุดแบบนี้ล่ะ ชุดแนวกินแบบนี้ล่ะ ใส่ถุงให้เขาค่ะ ก็พอให้เขาได้กิน สวัสดีเด้อค่ะ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ช่องนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ